ถือว่าสุดชื่นมื่นนะครับสำหรับแฟนผีอย่างเราๆที่เมื่อคืนนี้มีความสุขกันสุดๆนะครับกับการที่สามารถบุกไปเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้นะครับผมจากการดวลจุดโทษในเกมที่ต้องบอกว่าทุกอย่างนั้นโอ้โหไม่เป็นใจกับเราเลยนะครับผมเสียเปรียบทุกกระบวนท่านะครับผมตั้งแต่เรื่องของตัวผู้เล่นโดยแล้วก็โดยเฉพาะการตัดสินของกรรมการที่โอ้โหน่าเขกกะโหลกมากๆนะครับผมแต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาตัวรอดไปได้แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปป้องกันแชมป์ต่อนะครับผมในรอบที่สี่นะครับในฐานะของแชมป์เก่าก็ถือว่าเล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีและที่สำคัญเลยต้องบอกว่ามีประเด็นหลากหลายเลยนะครับที่อยากจะพูดถึงโดยเฉพาะวิธีการเล่นที่ต้องบอกว่าณเวลานี้ดูเหมือนว่านักเตะเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องของปรัชญานะครับผมของรูเบนอโมริมแล้วก็เริ่มที่จะทำผลงานได้คงเส้นคงวาแล้วนั่นเองนะครับมาพูดถึงเรื่องของ line up กันก่อนเลยนะครับผมดูแล้วนะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับหลังจากที่เราช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยที่หลายคนค่อนข้างที่จะบ่นทางด้านของรูเบนอโมริมนะครับว่าเฮ้ยทำไมแบบมีการ rotation นักเตะอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็อ่านเกมนะครับดูแล้วว่าเฮ้ยเรื่องที่เขา rotation เนี่ยเราก็ได้เห็นบทสัมภาษณ์แล้วว่าทั้งเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายก็ดีเรื่องของการเตะถี่ก็ดีนะครับซึ่งก่อนอ่าหลังเกมแดงเดือดเนี่ยผมได้พูดถึงวิเคราะห์ประเด็นนี้ไปนะครับผมทั้งในส่วนของไลฟ์สด รายการของ Top โฟร์ Talk นะครับผมแล้วก็ในคลิปผีเด็กผีขี้บ่นเนี่ยแหละครับผมก็ได้มีการวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนื่องจากว่าก่อนที่จะเจอกับศึกแดงเดือดนะครับผมทีมของเราได้พักถึงหกวันเต็มๆนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยสามวันเตะทีนะครับผมนับตั้งแต่ที่รูเบน อโมริมเข้ามาทำงานนะครับผมแล้วก็คุมเกมนัดแรกที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นี้แทบจะไม่มีเวลาในการได้ฝึกซ้อมเลยซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ออกมายอมรับว่าลูกทีมของพวกเขาเนี่ยได้ซ้อมแผนใหม่นะครับก็คือแผนสาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยได้แค่สี่ session เท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าเป็นการคุมซ้อมในในเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดมากๆก็เลยทำให้ผลการแข่งขันนั้นค่อนข้างจะไม่เป็นใจในที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตั้งแต่ศึกแดงเดือดที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสในการเขาเรียกว่าพักมากขึ้นนะครับผมแดงเดือดนี่พักอยู่ประมาณหกวันด้วยกันก็เลยทำให้รูเบน อโมริมแล้วก็ลูกทีมมีโอกาสในการฝึกซ้อมนะครับซักซ้อมในการเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็สามารถบุกไปเสมอได้อย่างมีทรงอย่างมีสไตล์แล้วก็สู้ได้อีกต่างหากนะครับจนมาถึงเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมนับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมนะครับแล้วก็ใช้คำว่าได้พักนักเตะแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนี้คือครั้งแรกนะครับเพราะว่าเกมแดงเดือดเตะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้เตะวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสได้พักถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆครั้งแรกเลยนะครับผมก็เลยทำให้เชื่อว่ามีโอกาสในการได้ทำงานมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเรามองว่าตอนนี้ทางฝั่งของรูเบน อโมริมนั้นก็ได้สิบเอ็ดตัวจริงที่เป็นแกนหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกมเมื่อคืนนี้ก็มีพักแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับมีการสลับแค่สองตำแหน่งเท่านั้นผู้รักษาประตูชัดเจนว่าดูเหมือนรูเบน อโมริมนั้นจะให้โอกาสในฟุตบอลถ้วยนะครับ โอกาสในเขาเรียกว่าฟุตบอลถ้วยเนี่ย ให้โอกาสทางด้านของอัลไทบายินดีนะครับผมหลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ได้โอกาสในศึกคาราบาวคัพมาโดยตลอดตอนอ่าแล้วก็สุดท้ายก็ตกรอบไปนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ให้โอกาสในถ้วยนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของอัลไทบายินดีนั้นก็จะไม่มีโอกาสเลยอ่ะก็ได้ลงสนามแล้วก็ได้โอกาสในการแก้ตัวหลังจากที่มีช็อตผิดพลาดนะครับในเกมที่เจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศไปนะครับก็เลยให้โอกาสเจ้าตัวลงสนามในเกมนัดนี้นะครับรวมไปถึงพักอามัดดิยาโลที่จริงก็ใช้คำว่าพักได้ไหมก็จริงไม่พักหรอกครับเพราะว่าตามรายงานก็เหมือนว่าทางฝั่งของอามัดดิโลนั้นน่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็มีชื่อเป็นตัวสำรองก็เลยให้โอกาสทางด้านของกานาโชลงสนามไปในเกมนัดนี้เป็นตัวจริงนั่นเองครับเท่ากับว่า เก้า คนนะครับเป็นแกนหลักของทีมคือจริงๆแล้วผมว่าตอนนี้รูเบน อโมริมเจอแกนหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเกมรับนะครับผมตอนนี้เป็น สาม ประสานเกมรับที่ต้องบอกว่าเหนียวแน่นสุดๆนะครับตรงกลางเป็นแฮร์รี่แม็กควายด้านขวามาไทเดลิกด้านซ้ายเป็นลิซานโดมาติเนสนะครับถือว่าเป็นแกนที่เราตามหามาช่วงหนึ่งและในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าก็สลับสับเปลี่ยนใช้ทั้งเลนี่โยโรก็ดีนะครับผมใช้ทางด้านลุคชอก็ดีรวมไปถึงทางด้านของจอห์นนี่อีแวนส์ก็ดีนะครับแต่ตอนนี้เราได้เจอแกนหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเฉพาะเกมรับนะครับด้านขวาก็น่าจะทรงตัวแล้วครับผมก็คือนุแซมาสลาวีนะครับผมก็ได้ลงตำแหน่งตรงนั้นด้านซ้ายก็ตามมีตามเกิดนะครับผมเพราะว่าเราคงจะหนีไม่พ้นอยู่แล้วนอกจากจะต้องซื้อใหม่นะครับหรือว่าต้องรอให้ทางด้านของลุคชอนี้กลับมาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะตอนนี้ก็คือว่ามันดูดีที่สุดอะนะในหมายถึงว่าใน position ตรงนั้นก็คือไอ้โง่ดีโก้ดาโลนะครับน้องรักไอ้แนทมันนะฮะก็ตามมีตามเกิดนะครับตรงกลางก็ถือว่าเป็นคู่ที่สมดุลที่สุดในเวลานี้มาเนลอูกาเต้นะครับผมตัวทำลายเกมคู่แข่งนะครับแล้วก็ตัวผ่าบอลขึ้นไปอย่างคอบบี้เมนูก็ถือว่าเป็นแกนหลักที่สมบูรณ์ณเวลานี้ก็คงจะต้องไปหาตัว spare นะครับผมตัวสำรองมาช่วยนะครับเพราะว่าใช้ทางด้านของคริสเตนเซนกับกาเซเมโลไม่ได้แล้วนะครับแนวรุก บรูโน่แฟร์นันส์นะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะปรับตัวกับตำแหน่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็การนาโชวันวันนี้ก็ได้เล่นแทนที่ของอามาดิโลซึ่งจริงๆแล้วตัวหลักก็น่าจะเป็นตัวของอามาดิโลส่วนหน้าเป้าก็ตามมีตามเกิดเหมือนกันครับก็คือลาสมุทฮอยลุนนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลใช้คำว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ข้อที่เราได้เปรียบกว่ากว่ากว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็คือเรื่องของระยะเวลาในการพักทั้งสัปดาห์นั่นแหละเนื่องจากว่าอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งจะลงเกมในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะเน้นเป็นพิเศษเหมือนกันเพราะว่าเกมนัดนี้ก็ส่งนักเตะตัวหลักลงสนามไม่ว่าจะเป็นมาเตนโอเดกาดนะครับคายฮาเวสอาจจะมีทางด้านของเดแคนไลส์นะครับผมที่ถูก drop เป็นตัวสำรองแล้วค่อยๆลงมานั่นเองนะครับรูปเกมใช้คำว่าก็ไม่แปลกนะครับผมใช้คำว่าไม่แปลกที่ทีมของเรานั้นจะเน้นไปที่เกมรับมากกว่านะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่เกมที่เจอกับคาราบาวแล้วเนี่ยก็ขออภัยครับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับทางด้านของรูเบนโมริมก็เลือกที่จะเน้นเกมรับไว้ก่อนแล้วก็ถามว่าโต้กลับแบบเป็นแบบ counter pressing counter attack ไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะครับผมเพราะว่าพวกอาจมีเขาเรียกว่ามีการขึ้นเกมนะครับที่ค่อนข้างจะมีทรงมากกว่ามากกว่าที่ผ่านผ่านมามากกว่าในยุคของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับไม่ได้แบบตะบี้ตะบันจะต้องไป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 ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็เล่นเกมรับเน้นปิดนะครับปิดจุดต่างๆนะฮะของคู่แข่งให้ให้เขาเรียกว่าปิดช่องไฟปิดช่องว่างในเรื่องของเกมรับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเต็ดเสียประตูง่ายเรารู้อยู่แล้วแมนยูเต็ดเสียประตูง่ายทั้งในเรื่องของ open play ก็ดี set play นี้ไม่ต้องพูดถึงเสียเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็เลยทำให้แล้วก็ไม่ได้ก็เลยทำให้ทางด้านของรูเบนอโมริมนั้นก็ต้องซื้อเกมรับไว้ก่อนเนื่องจากว่าโอ้โหแล้วก็เจอทีมใหญ่ทั้งลิเวอร์พูลก็ดีนะครับแล้วก็มาเจอกับอาร์เซนอลที่โดดเด่นในเรื่องของการครอบครองบอลเราก็จะได้เห็นว่าครึ่งแรกนั้นโอ้โหทางฝั่งของอาร์เซนอลครองบอลอยู่ตลอดเวลาแต่วินัยเกมรับต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆของทีมเรานะครับและที่สำคัญบอกตรงๆว่าครึ่งแรกแม้ว่าอาร์เซนอลจะเล่นจะครองบอลได้มากกว่าก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้วโอกาสในการจบสกอร์ดูจะเป็นทีมเราที่ทำได้ดีกว่าและก็มีน้ำมีนวลมากกว่าเพราะว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับและที่สำคัญผมเข้าใจคำว่า dark art แล้วนะครับเข้าใจคำว่า dark art แล้วที่หลายๆคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะครับทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าว่าเล่นแบบ ถ่วงเวลาอะไรก็ดีจนมีสถิติที่ออกมานะว่าอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเป็นทีมที่ถ่วงเวลาเนี่ยโอ้ระดับ top top ของลีกเลยนะครับเพราะว่าแต่ละครั้งนะครับในเรื่องของลูก set piece แต่ละดอกแต่ละครั้งโอ้โหมันจะปานีตอะไรขนาดหนาคือเอาจริงว่าเมื่อคืนผมหงุดหงิดนะผมไม่ได้หงุดหงิดผมไม่ได้หงุดหงิดที่ทีมเราเล่นแต่เกมรับอย่างเดียวเน้นรับรอสวนอย่างเดียวอย่างอดทนเล่นอย่างมีวินัยอย่างเดียวนะผมหงุดหงิดวิธีการเล่นของอาร์เซนอลที่ผมว่ามันเล่นเป็น dark art เกินไปมัน dark art คือแบบเฮ้ยมันช้าทุกมันมันช้าทุกดอกอ่ะมันช้าทุกดอกจนแบบผมว่ามันเสียอรรถรสนะสำหรับผมมันมันมันไม่รู้สึกเสียอรรถรสถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในเกมที่เราไปเสมอกับทางด้านของลิเวอร์พูลผมว่าเกมนั้นอ่ะมันเป็นเกมที่มัน open เปิดแลกกันสนุกนะครับเล่นกันด้วยแท็กติกในสนามแต่นี่คือโอ้โหได้ลูกตั้งเตะแต่ละทีโอ้โหพ่อจะปานี่พ่อจะต้องแบบโอ้สั่งการพ่อจะโอ้โหเฮียแบบเอาจริงนะแม่งโคตรน่ารำคาญเลยนะพูดจริงอะผมถ้าเกิดว่าแฟนอาร์เซนอลจะทัวร์ลงผมก็ทัวร์ลงนะผมพูดตรงว่าแม่งโคตรน่ารำคาญเลยนะครับคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าอาร์เซนอลแม่งเสียอัตลักษณ์ตัวเองไปแล้วฤดูกาลนี้นะครับคือถ้ามึงอยากจะเป็นทีมลุ้นแชมป์มึงจะต้องเล่นได้ดีกว่านี้แต่ไม่ใช่แบบจะมาหวังพึ่งเฉพาะลูก set piece อย่างเดียวคือตอนนี้ไอ้เหี้ย set piece ทุกดอกมึงนี่แม่งช้าชิบหายช้าจนแบบเฮ้ยเข้าใจแหละว่าเจอเคยเจอกันมาแล้วช่วงต้นเดือนธันวาคมเจอกันมาแล้วแล้วก็เป็นฝั่งของอาร์เซนอลที่ชนะไปได้แต่ก็เป็นการชนะจากลูก set piece วันนั้นแมนยูของเราก็ไม่ได้เล่นแย่ใช้คำว่าเล่นได้พอเล่นได้พอประมาณเหมือนกันนะครับแต่ไปแพ้จากลูก set piece คือเข้าใจแหละว่าแมนยูแม่งแพ้ลูก set piece แต่โอ้โหมึงแบบ เซตบอลแต่ละดอกอ่ะเชี่ยแม่งอย่างนานอ่ะมันนานมากนะครับผมอ่ะโอเคก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็จุดหนึ่งที่จะไม่บ่นก็ไม่ได้กรรมการเอาใช้คำว่าหัวหัวหัวกล้วยมากนะครับมึงเหี้ยมากนะครับโอ้โหให้ใบเหลืองแมนยูนี่แม่งให้แล้วให้อีกนะครับอาร์เซนอลนี่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ผิดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจบจากจากสถาบันไหนนะอ่าอย่างเช่นในลูกของที่อ่าลูกที่อ่า อ่าอ่าบรูโน่แฟร์นันด์สที่แม่งจะได้ง้างเท้าอ่ะแล้วก็โดนกาเบรียลเชซุสไปเหยียบอ่ะเอาจริงนะผมพูดตรงๆนะลูกนั้นน่ะมึงต้องยังไงก็ต้องเป็นใบเหลืองอ่ะเออยังไงก็ต้องฟาวนะครับขี้หมูขี้หมาก็ต้องฟาวใบเหลืองก็ต้องมีนะครับจริงๆก็ไม่อยากจะสมน้ำหน้ากาเบรียลเชซุสหรอกนะครับว่าโอ้จังหวะนั้นอุตส่าห์ไปเหยียบสตั๊ดบรูโน่แฟร์นันด์สแล้วล้มแล้วเจ็บนะครับแล้วก็น่าจะเจ็บยาวด้วยเราก็สงสารมาแหละนะครับเพราะว่าโอ้โหไอ้นี่ก็เจ็บบ่อยเหลือเกินแฟนอาร์เซนอลก็ปวดหัวนะครับโอ้มีมามีเจ้าตัวก็ดีเกมรุกดีขึ้นใช่ไหมแต่พอหลังจากนั้นเจ็บอีกนะครับแล้วรอบนี้ก็น่าจะเจ็บยาวนะครับก็ก็ถือว่าอ่ะอันนี้ก็เอากำลังส่งใจช่วยแล้วกันก็ถือว่าสาบส่งกรรมการแล้วกันว่ากรรมการจังหวะนี้มันก็หัวหัว นะครับเออหัวกล้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะครึ่งแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ดีนะครับครึ่งหลังนะครับก็เกินคาดกับการได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากบรูโน่แฟร์นันด์สนะครับจังหวะนี้ใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเป็นจังหวะที่ไปดักเก็บบอลของอเลโดกานาโชพาบอลไปนะครับแล้วถือว่าเจ้าตัวจ่ายบอลได้ค่อนข้างฉลาดนะครับจ่ายย้อนหลังแล้วก็ไปให้กับทางด้านของบรูโน่แฟร์นันด์สนะครับยิงเข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ดูจะเหมือนทุกอย่างโมเมนตัมแม่งมาเป็นทางเราแล้วนะครับก็ไม่เชื่อว่านะครับจะมีไอ้โง่คนหนึ่งนะครับไอ้โง่คนหนึ่งนะครับที่ ผมไม่รู้เหมือนกันจะพูดคำไหนนะ แล้ววันที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับได้รับการชื่นชมมากๆนะครับว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม world class สุดๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแฟนหงนะแฟนหงเขาจะบอกว่าเขาจะมีมีมเลยนะว่านักเตะที่ทำให้ไอ้โง่มันเล่นได้ดีก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับหลายๆเพจนี้ก็เล่นเลยว่าหลายๆเพจทางฝั่งของลิเวอร์พูลว่าจริงๆแล้ว ซึ่งผมเห็นด้วยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้โง่อะมันไม่ได้เล่นดีหรอกนะครับวันนั้นเทนแม่งเล่นเฮี้ยจริงนะครับวันนั้นวันนั้นเทนเล่นเฮี้ยแล้ววันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมครับตามมีตามเกิดฟาวโง่ๆนะครับตั้งแต่ใบเหลืองแรกก็ฟาวโง่ๆนะครับแล้วก็เล่นเหมือนคนไม่มีสมองครึ่งหลังโดนอ่าโดนเขาเรียกว่าโดนสลับสวิชกลับมาให้เล่นฝั่งขวาเพราะว่าเอาไปเอาฝั่งซ้ายไม่อยู่ไงนะครับก็เพราะก็เลยต้องไปใช้นุสไซมัสลาวีไปเล่นตรงนั้นก็เลยต้องมาเล่นทางฝั่งขวาแทนปรากฏว่าเปลี่ยนทางขวาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีสมองนะครับโง่เหมือนเดิมเสียบลูกนั้นคือมึงเสียบลูกนั้นไปได้ยังไงเอาจริงว่าลูกเนี้ยยังไงก็เหลืองแดงนะครับ ผมพูดเลยว่าไม่ต้องไปบ่นผู้ตัดสินนะครับแม้ว่าผู้ตัดสินมันจะมีจังหวะเป่าได้เหี้ยมากก็ตามแต่แต่ช็อตนี้ยังไงก็ฟาวล์นะครับแล้วก็ถูกเหลืองแดงออกไปนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าทีมของเราจากได้เปรียบนะครับเป็นเสียเปรียบโดยทันทีนะครับโอ้โหสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเขาเรียกว่าสร้างคุณคุณนาคุปนาคุณคุปเฮียอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้จะพูดคำไหนกับมันเหมือนกันนะก็หวังว่าตลาดหน้าหนาวนะครับเนี่ยที่เปิดแล้วเนี่ยบอร์ดบริหารนะครับจะต้องซื้อนะครับวิงแบ็กซ้ายมาให้กับทางด้านของรูเบนโอโมริมซะพอได้แล้วกับไอ้โง่คนนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เหลือตัวผู้เล่นสิบคนก็มาโดนจุดโทษแบบง่ายๆโอ้โหแค่เหลือสิบคนมันยังไม่พออีกเหรอใช่ไหมมึงยังให้ไปมึงยังให้จุดโทษอีกจังหวะที่ควายมากเอาพูดจริงว่าผมพูดจริงๆว่า คายฮาแวส ถามว่าเหี้ยไหมเหี้ยนะครับไม่แปลกใจที่ อ่า แฮร์รี่แม็กควายจะด่าว่าไอ้ขี้ขลาดนะครับมันเหี้ยจริงจังหวะนั้นผมว่าผมพูดจริงว่าเหี้ยจริงนะครับอ่ะตีเสมอก่อนอ่ะตีลูกตีเสมอก่อนพูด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 หน่อยตีเสมอก่อนนะครับจากรัศมีแขที่ยิงลูกนั้นไปอันนั้นก็โทษใครไม่ได้นะครับโทษใครไม่ได้โทษบายินดีก็ไม่ได้โทษใครก็ไม่ได้นะครับกองหลังก็ทำได้ดีที่สุดแล้วแต่ไอ้ช็อตจุดโทษเนี่ยเอาจริงว่าคายฮาแวสล้มง่ายซึ่งถ้าบอกบอกเลยว่าถ้ามี วี เอ อาร์ ผมบอกเลยว่าไม่จุดโทษแล้วเอ่อแล้วผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็พูดเหมือนกันว่าถ้ามี วี เอ อาร์ ลูกนี้จะต้องถูกดึงดึงคืนแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเบามากมันเป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์แค่เอาเอื้อมแขนไปแล้วมันไม่มีการดึงเกิดขึ้นมันเหมือนแค่ไปชนแล้วก็ล้มเหมือนโดน clothesline อ่ะเหมือนมวยปล้ำสงสัยสงสัยช่วงนี้ Netflix เนี่ยเขาถ่ายทอดสดมวยปล้ำไอ้ฮาแวสเนี่ยเออมันก็ไอ้ลูกไอ้ลูกกระดี่เนี่ยมันก็นะคงจะไปดูเรียกว่าดูมวยปล้ำเยอะแล้วก็โดนอ้าวอีดอกนะฮะก็แล้วผู้ตัดสินมันก็ควายด้วยนะเอาพูดจริงผู้ตัดสินก็ควายด้วยแม่งอยู่ใกล้ๆแค่นั้นเองนะครับไม่แปลกใจหรอกที่มันจะโดนแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่แม็กไกวร์ผมพูดจริงก็มันเป็นเป็นคนที่มันไม่ค่อยด่าใครนะเพราะมันด่ามันด่าแรงมันด่าไอ้พวกขี้ขลาดไอ้พวกตาขาวแต่ผมพูดจริงว่าจังหวะนี้มันไม่ควรจะเดือดนะครับมันจุดเริ่มต้นมันก็มาจากไอ้ลูกกระดีฮาฮาแวสนี่แหละพูดตรงๆนะฮะเมื่อก่อนชอบมันเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วนะครับจังหวะนี้มันมันมันน่าเกลียดไปมัน dark art ใช่ไหมมัน dark side เกินไปนะมันน่าเกลียดเกินไปนะครับอ่ะจุดโทษว่ากันไปอ่ะถ้าผู้ตัดสินมันจะโง่ขนาดนั้นรับงานมานะครับเหมือนทำบอลเหมือนแบบเหมือนผู้ตัดสินไทยลีกอ่ะมึงอยากจะ ให้จุดโทษก็ให้ไปนะครับแต่ ยิงไม่เข้าสมน้ำหน้านะครับพูดจริงว่าสมน้ำหน้ามึงนะครับผมก็เป็นความยอดเยี่ยมของอัลไทบายินดีถามว่ามันยอดเยี่ยมไหมมันก็ต้องยอดเยี่ยมแหละฟุตบอลลูกจุดโทษมันในห้าสิบ ห้าสิบนะครับโอเดกาดก็ยิงไม่เข้าไปนะครับสุดท้ายก็ ยังยันเสมอได้แล้วก็มีช็อตเซฟของอัลไทบายินดีอ่ะขอพูดประเด็นอัลไทบายินดีก่อนเมื่อคืนนี้ก็มีการคุยกับน้องเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่แตงอ่าพี่แตงมึงอย่าด่าเอ่อบายินดีนะเออจริงๆนะผมพูดเลยนะว่าคือคือผมเปิดประเด็นมาแล้วผมเคยพูดประเด็นนี้มาแล้วว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกนะ ระหว่างโอนาน่ากับบายินดีผมบอกเลยว่าโอ้ถ้าเลือกไม่ได้ถ้าเลือกได้นี่กูขอไม่เลือกดีกว่านะครับแต่ถ้าต้องเลือกเนี่ยผมเลือกโอนาน่าก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะบายินดีเอาจริงว่าผู้รักษาประตูสำรองเนี่ย ตัวของบายินดีเนี่ยเวลาได้โอกาสลงสนามนะน้อยครั้งที่จะไว้วางใจได้แต่เกมนั้นนี้เล่นดีนะวันนี้เล่นดีมีช็อตเซฟให้ได้เห็นนะครับมีช็อต stopper ให้ได้เห็นอันนี้โอเคนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของการเปิดบอลนะครับโอ้โหเปิดบอลได้พินาศมากนะครับผมใช้คำว่าไม่ได้เสี้ยวของโอนาน่าเลยดีกว่านะผมพูดตรงๆเลยนะเซตบอลไม่ได้เรื่องเลยอ่ะแต่เรื่องของช็อตเซฟวันนี้อ่ะเกมนัดนี้ยอดเยี่ยมคือยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมคือยอดเยี่ยมเซฟจุดโทษได้แล้วก็มีช็อตเซฟลูกโหม่งของเดคแคนไลส์ใช่ไหมแล้วก็มีลูกเซฟอีกหลายต่อหลายครั้งในในช่วงท้ายเกมที่โดนอาร์เซนอลบดบี้จนช่วยให้ทางด้านทางฝั่งของทีมเราเนี่ยต้องไปเล่นต่อเวลาพิเศษนะครับช่วงต่อเวลาพิเศษอ่ะวันนี้ถือว่าเอาทายไปดีศพผ่านไอ้ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปผมวิผมวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์แบบ สาดเสาดเสียเทเสียในวันที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ผมด่าจริงนะครับวันนั้นเล่นแย่จริงนะครับวันนี้เล่นดีเราก็ต้องชื่นชมแต่ถ้าถามว่าถ้าชีวิตต้องเลือกได้นะครับเลือกซื้อประตูใหม่ทั้งสองคนเลยปล่อยทิ้งทั้งสองคนนะครับทั้งโอนาน่าทั้งบายินดีไม่เอานะครับอันนี้ส่วนตัวคือไม่เอาทั้งคู่ไปซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่ดีที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษก็ถือว่า เรายันตลอดดูแล้วโจทย์สำคัญเนี่ยก็คือการพยายามยันนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะบุกไปได้ประตูในช่วงเวลานั้นผมว่าก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นลูกของจอชัวเซิร์กซี่นะครับผมที่ได้โอกาสหลุดไปยิงลูกนั้นแล้วก็ฉลับก่อนแล้วก็ทางด้านของดาบิดลายาเซฟได้ได้นะครับผมนอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรสุดท้ายก็มาดวลตัดสินนะครับในการดวลจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของเราที่ทำได้ดีกว่ายิงได้แม่นกว่านะครับผมแล้วก็เข้ารอบมาได้แบบสุดดราม่าโอ้โหใช้คำว่ามัน flashback คิดถึงภาพเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพราะว่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า รอบรองชนะเลิศเกมนัด replay ก็เตะกันที่บ้านของอาร์เซนอลตอนนั้นเป็นไฮบิวรี่นะครับผมแล้วก็เป็นก็แมนยูไนเต็ดก็เหลือผู้เล่นสิบคนเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเป็นไลน์กิกส์ที่กระชากไปยิงเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ moment ที่แบบ moment ที่ ใช้คำว่าตลอดกาลของศึก เอฟ เอ Cup ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถือว่าเกมเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยอมรับว่าเป็นเกมคุณภาพถ้าหากว่าอาร์เซนอลไม่เล่น dark art มากเกินไปผมใช้คำนี้นะผมเกือบผมกะจะให้แบบเทียบเคียงกับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับว่ามันไม่เกี่ยวว่าแมนยูไม่แพ้นะไม่เกี่ยวว่าแมนยูชนะด้วยไม่เกี่ยวนะสำหรับผมผมบอกตรงๆนะผมมองว่า ถ้าหากว่าทางฝั่งของอาร์เตต้า อาร์เซนอลเล่น dark art น้อยลงนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเกมแรกไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดเกมแรกไม่ใช่ว่าต้องเปิดเกมแรกต้องสู้หมัดต่อหมัดนะครับอาจจะโดนแมนยูสวนกลับแล้วแพ้อะไรก็ตามแต่ผมไม่ได้บอกว่าผลการแข่งขันถึงผมมองว่าความสนุกของเกมมันน้อยลงเพราะวิธีการเล่นของอาร์เตต้าแล้วมันทำให้เกมมันช้ามันน่าเบื่อแค่นั้นเลยนะครับคือมันเป็นเกมที่คุณภาพผมบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้คุณภาพต่อให้แมนยูแพ้นะผมบอกเลยว่าต่อให้แมนยูแพ้ผมก็จะพูดว่ามันเป็นเกมคุณภาพนะครับแม้ว่าผู้ตัดสินมันจะไม่ได้เรื่องมันก็จะมีการ ให้ใบแดงกับแมนยูก็ตามแต่นะแต่ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันเกือบจะเทียบเคียงกับเกมแดงเดือดได้เออก็ก็แอบเสียดายในเรื่องของเชิงคุณภาพวิธีอาของเชิงคุณภาพของเกมการแข่งขันแล้วกันนะครับแต่สุดท้ายผลการแข่งขันเป็นที่ต้องการของทีมเรานะครับเราเข้ารอบไปได้นะครับผมก็ได้โอกาสที่จะไปป้องกันแชมป์ต่อไปนะครับโดยที่รอบที่สี่นะครับ เราจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเลสเตอร์ซิตี้อุ้ยได้รับมือเขาเรียกว่าได้รับการกลับมาของรุดฟานนิสเตลรอยแต่นะครับคอมเขาเรียกว่าดอกจันไว้นะว่ารุดฟานนิสเตลรอยจะถูกไล่ออกก่อนไหมอันนี้เราต้องมาลุ้นกันนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชียร์โค้ชรุดโค้ชรุดโค้ชรุดนะอ่าแต่ก็ได้การกลับมานะครับได้ต้อนรับการกลับมาก็จะเตะกันในช่วงเสาร์แรกนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ยังไม่ลงวันนะครับก็ต้องรอดูระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบนะครับผมว่าเราจะได้ลงสนามแข่งวันไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ภาพรวมนะครับผมหลังจากจบเกมนี้ผมมองว่าตอนนี้ manutd จะดีขึ้นนะครับแม้ว่าวิธีการเล่นเจอกับทีมใหญ่มันจะเป็นการเล่นแบบเน้นเกมรับรอสวนก็ตามแต่เดี๋ยววันพฤหัสนี้เราจะมีเกมไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็เดี๋ยวรอดูว่าวิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ก็ต้องบอกว่ารูเบน อโมริมจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเล่นของเขามันค่อนข้างจะเป็นเกมรุกมากกว่าเกมรับแต่เข้าใจได้เพราะว่าที่ผ่านมาวิธีการอ่า manutd นักเตะมันเขาเรียกว่าไม่มีสมองแล้วกันเพิ่งจะมาปรับจูนสมองเพิ่งจะมาเข้าใจวิธีการเล่นเข้าใจแท็กติกกันได้นะครับแล้วก็ เริ่มที่จะเขาเรียกว่าพอเริ่มเข้าใจแท็กติกก็ซื้อเกมรับก่อนเพราะว่าเจอทั้งลิเวอร์พูลเจอทั้งกับอาร์เซนอลมันก็ค่อนข้างจะลำบากในการเล่นเกมรุกใส่นั่นเองนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวรอดูเกมกับเซาท์แฮมป์ตันวิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปไหมแต่ภาพรวมผมบอกเลยว่าตอนนี้นักเตะเริ่มที่จะทำผลงานได้ดีแล้วก็เริ่มที่จะเข้าใจแท็กติกรวมไปถึงรูเบน อโมริมก็เริ่มที่จะปรับจูนทีมได้แล้วตอนนี้ก็รอดูการเสริมทัพว่าช่วงตลาดหน้าหนาวจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เราจะได้ใครใหม่หรือเราจะปล่อยใครนะครับโดยเฉพาะข่าวของมาคัส แรชฟอร์ดอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่มาชื่นมื่นนะครับมาเก็บความสุขกับเกมที่เราบุกไปชนะอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้และก็เข้ารอบไปได้พร้อมที่จะไปป้องกันแชมป์หรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe นะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยครับ